สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ Koonkarn จะพาเพื่อนๆมาแกงเลียงนะคะโอ๊ยแกงเลียงค่ะแกงเลียงมันมือเสือหรือว่ามันเล็บช้างนะคะภาษาบ้านเราก็จะเอิ้นมันเล็บช้างก็ได้นะคะมีเป็นหัวหัวเพิ่นก็จะใหญ่ๆนะคะเราก็จะมาแบ่งเฮ็ดนะคะส่วนประกอบของเราก็จะมีดังต่อไปนี้มีผงซุปก้อนมีเกลือมีน้ำตาลมีชูรสนะคะมักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ซอยใส่น้อยไปจั่งซั้นนะคะโขลกเครื่องแกงไว้ค่ะเครื่องแกงของเราก็จะมีพริกตะไคร้ใบมะกรูดฉีกแล้วก็ตำโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะใส่หอมหัวแดงลงไปนำนะคะก็จะโขลกอยู่ประมาณส่ำนี้เราก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะเพื่อนๆค่ะมันเราก็จะหั่นเป็นชิ้นไว้นี่คือหัวปลาทูนะคะปลาทูหอมใส่ลงไปเพื่อความนัวนะคะไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆมันของเรานี่ Koonkarn ก็จะไปหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้แล้วนะคะแช่น้ำเกลือล้างเมือกของเพิ่นออกนิดหน่อยนะคะเอาลงมาต้มเลยค่ะเอาลงมาแกงเลยนะคะแกงคนไปนะคะพอให้มันสุกนะคะเพื่อนๆปรุงรสตามใจชอบใส่เกลือใส่น้ำตาลนะคะใส่ชูรสลงไปนะคะตามที่ว่าเราอยากกินรสชาติใดเหยาะน้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อยก็พอค่ะเพราะว่าเราใส่หัวปลาทูลงไปแล้วนะคะหัวปลาทูหอมปลาทูมันเมื่อกี้นะคะเพิ่มความนัวไปอีกนะคะช้อนฟองออกด้วยนะคะเหยาะน้ำตาลเหยาะน้ำปลานิดหน่อยค่ะนี่ค่ะตักฟองที่เพิ่นมีออกด้วยนะคะรอให้มันมือเสือของเราสุกนะคะเพื่อนๆมันมือเสือนี่ของเพิ่นก็จะเป็นเป็นหัวคล้ายๆกับพวกตระกูลกอยนะคะเพื่อนๆพวกกอยนะคะแต่ว่ากินแซ่บเนื้อแน่นนะคะเพื่อนๆกินอิ่มมากนะคะแกงแกงมื้อนี้ Koonkarn จะแกงคล้ายๆกับแกงสายบัวแต่ว่าบ่ใส่มะขามเปียกนะคะนี่ค่ะปลาทูตัวใหญ่ๆโอ๊ะๆเราก็ใส่ลงไปนะคะมันเริ่มสุกแล้วก็เติมปลาทูลงไปนะคะเพื่อนๆแกงบ้านๆให้เพื่อนๆดูนะคะนี่จ้ะรสชาติของเพิ่นก็จะเป็นนัวออกออกอีสานน่ะค่ะคล้ายๆกับแกงอ่อมนะคะแต่ว่าแกงเลียงนี่จะมีน้ำนะคะน้ำของเขาจะได้ซดพร้อมเด้อค่ะเด้อถ้ามีใบแมงลักเราก็ใส่ใบแมงลักแต่ว่า Koonkarn บ่ใส่ใบแมงลัก Koonkarn เอาอั่นต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อยมาใส่แทนค่ะนี่จ้ะรสชาติของเพิ่นก็จะอร่อยนัวขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปและติดตามมันมือเสือนี่สามารถเฮ็ดของหวานก็ได้เฮ็ดของคาวก็ได้เฮ็ดแกงมันมือเสือนี่โอ๊ยแซ่บนะคะเพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อคิดเมนูบ่ออกก็แกงมันมือเสือนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปและติดตามให้กำลังใจ Koonkarn ด้วยดีเสมอมาขอบคุณเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า